ผมพิณบ้านท่าเรือนะครับ อัปเดตพิณเสร็จใหม่นะครับ ดูไฟฟ้าได้ครับผมนี่จะเป็นไม้สักทองนะครับ นี่ครับ ไฟฟ้า3คอนแทคนะครับ ทรงจอกีตาร์นะครับมีลายฉลุนะครับ นี่ ครับ สวยมาก3คอนแทคนะครับไม้ สักทองนะครับ ไฟฟ้า3คอนแทค นะครับ ครับผม นี่ครับ ลองครับผมนี่ครับโปร่งไฟฟ้า3คอนแทคนะครับว้าวนะครับหยดน้ำ ปลายแหลม นะครับผมนี่ นะครับ สู้ นี่ครับ น้ำปลายแหลม นี่นะครับ สวยมาก หัวดำนะครับสวยมากนะครับ ครับการหัวดำนะครับ ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพิณบ้านท่าเรือนะครับผมอัปเดตพิณสิทธิ์ใหม่ๆนะครับผมแล้วก็ ตัวงานสั่งนะครับตามลูกค้าสั่งนะครับ3คอนแทคนะครับเช่นเดิมนะครับผมพิณสิทธิ์ใหม่นะครับ นี้ก็จะเป็นไฟฟ้านะครับ นี่จะไม้ขี้เหล็กนะครับ เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับตัวนี้จะเป็นเจาะคอ นะครับเจาะตรงลูกบิดนะครับ ไฟฟ้า3คอนแทค นี่นะครับสวยๆ ครับ นี่จะ เป็นหกเหลี่ยมนะครับหกเหลี่ยมเล็กนะครับไว้ตั้งสายสูงต่ำนะครับ ออกก็ได้สมานะครับ นี่ครับ เหลี่ยมนะครับ เป็นไม้ขี้เหล็กนะครับนี่3คอนแทคไฟฟ้านะครับ นี่ สวยมากนะครับเตรียมจะส่งลูกค้านะครับ3คอนแทค ไฟฟ้าจะมีน้ำหนักนะครับเพราะว่าไม่โปร่งครับเป็นไม้ตันนะครับไม้ท่อนเดียว นะครับ เอาดูตัวที่2ครับผมตามสั่งนะครับ ลูกค้าจะได้ไม้ประดู่นะครับนี่ก็เป็นโป่งไฟฟ้านะครับรูปทรงเดียวกันนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นโป่งไฟฟ้าของพญานาคสวยๆนะครับ3คอนแทค นี่นะครับนี่ นะครับ เดี๋ยวจะส่งลูกค้านะครับมาทันเดียว ใครชอบ อาจจะมีน้ำหนักเบาหน่อยครับผม นี่นะครับ นี่ เป็นโป่งไฟฟ้านะครับนี่เลยนะครับ อีกตัวหนึ่งครับผมนี่จะเป็นสามแท็กนะครับเป็นโป่งไฟฟ้านะครับตัวนี้จะเป็นไม้สักนะครับ นี่เลยครับ ไม้สักทอง เป็นโป่งครับ นี่ เจาะฉลุเหมือนลายไวโอลินนะครับนี่ครับ ไม้สักนะครับ นี่ นะครับนี่ครับ ท่อนเดียวนะครับ โป่งจะมีน้ำหนักเบาลงมานิดหนึ่งเพราะว่าเจาะไม้ครับ ใครชอบโป่ง นะครับ ไม้สักทอง นะครับ ใครชอบสีเนื้อไม้นะครับผมนี่ก็เป็นไม้ลายประดู่นะครับ ว่าสวยมากนะครับ ตัวนี้ก็ไม้ประดู่ใครชอบไม้ประดู่ก็นะครับ จัดเลยครับ นะครับ รูปทรงแบบเดียวกันนะครับที่ฮิตก็ว่าได้นะครับผม สวยๆไม้ประดู่ไม้ท่อนเดียวนะครับ นะครับโอ้ใครได้ตัวนี้ไปไม้สวยมาก นะครับ ลายไม้สวยๆ นะครับ นี่ นะครับ ลายประดู่นะครับ ก็ไม้ขี้เหล็กตัวนี้ครับผมตัวนี้นะครับเป็นโป่งไฟฟ้าไม้ขี้เหล็กเหมือนกันนะครับแต่วันนี้จะเป็นโป่งนะ หยดน้ำแหลมนะครับก้นงอหน่อยครับเป็นหยดน้ำนะครับ ไม้ขี้เหล็ก ครับ หมอไม้ขี้เหล็ก สวยนะครับ สามคอนแทคชอบ ทรงหยดน้ำนะครับก็ไม้ท่อนเดียวเหมือนกันนะครับนี่ลายไม้ ไม้ขี้เหล็ก นี่เลย นะครับ นี่ ว้าวครับหยดน้ำแหลม ครับผมก็จบไปแล้วนะครับผมอัปเดตพิณสิทธิ์ใหม่ๆนะครับตามลูกค้าสั่งนะครับ มีซ้ำกันบ้างนะครับเพราะว่าตามพิณต่างๆนะครับเพราะว่าลูกค้าสั่งนะครับ เสร็จแล้วก็อัปเดตให้ดูก่อนจะส่งให้ลูกค้านะครับ สวยๆนะครับสนใจสอบถามกันเข้ามานะครับพิณโป่ง เริ่ม 1,000 บาทนะครับผมอันนี้มานับอัปเดตพิณ โป่งไฟฟ้า3คอนแทคและไฟฟ้านะครับผม3คอนแทค ที่ ใหญ่ขึ้นมาในเกรดหนึ่งนะครับ นี่ พิณบ้านท่าเรือนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับติดตามคลิปหน้าครับ